พบกับหนูนาหน้าหนึ่ง วันนี้หนูนาหน้าหนึ่งจะพาไปกระแทกข่าวกับประเด็นความไม่เป็นเอกภาพของภายในพรรคพลังประชารัฐ ก่อนหน้านี้เราก็เลาะเลียบค่ายสำรวจส่องไปดูทุกพรรคทุกค่าย ซึ่งล้วนแล้วแต่แต่ละพรรคเนี่ยล้วนก็มีปัญหาเฉพาะตัวของแต่ละพรรคแต่ละค่าย ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐเองที่อยู่ในสถานะเป็นแกนนำรัฐบาล ใครอาจจะมองว่าเป็นพรรคที่หรูหราร่ำรวยอู้ฟู่ทุนหนา มีอภิสิทธิ์ชนทำอะไรก็ไม่ผิด ใครที่อยู่พรรคนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้มีอำนาจ แล้วก็องค์คาพยพองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระในการตรวจสอบต่างๆ นานา เรื่องคดีความไม่ต้องห่วง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยธรรมชาติพรรคการเมืองที่ไปรวบรวมเอากลุ่มก๊วน พูดง่ายๆว่าไปรวบรวม บรรดานักการเมืองเก๋าเกมจากแต่ละพรรคแต่ละค่ายเอามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมาบริหารจัดการ เพราะว่ามันไม่ใช่เพื่อนร่วมรบ ไม่ได้เป็นสหายร่วมสาบานกันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะต้องมีกระแสข่าวชิงดีชิงเด่น เมื่อช่วงชิงการนำ อย่างที่เราเคยเห็นมาแล้วในช่วงช่วงท้ายๆปีที่มีกระแสข่าวขึ้นมาวูบวาบว่าฝั่งสามปหรือภายใต้การ connection กับบิ๊กป้อมเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารในพรรคที่จะดันคุณอนุชานาคาศัย ขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็ไปล้มเอาหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคในว่าไม่มีประสบการณ์อ่อนด้อยประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนแต่ที่ในที่สุดทางกลุ่มของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็เบรกเบรกแล้วจนก็ต้องมีการประนีประนอมโดยการที่ปรับโครงสร้างใหม่แต่พอประมาณเพิ่มกรรมการบริหารพรรคเข้าไปสิบเจ็ดคนโดยก็เกลี่ยตำแหน่งของกลุ่มก้อนต่างๆลงให้มันลงตัวแล้วก็คุณอนุชานาคาศัยก็ถอยเงื่อนไขโดยการรับเป็นรองหัวหน้าพรรคทำงานควบคู่ไปกับทีมบริหารชุดเดิมที่เป็นเด็กสายตรงของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภายใต้ฉากที่ว่าเหมือนกับสงบศึกไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่เพราะในทางการเมืองเนี่ย ต้องมีการมองแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองมืออาชีพเนี่ยไปถามเหอะร้อยทั้งร้อยเขามองไม่ได้มองว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะสามารถฝ่าคลื่นลมเดินไปบนถนนการเมืองได้อย่างราบรื่นหรือว่าจะนำไปสู่การเป็นสถาบันทางการเมืองจะเป็นพรรคการเมืองอย่างมั่นคงถาวรได้อย่างพรรคประชาธิปัตย์หรือแม้แต่ภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยด้วยซ้ำก็มองว่าน่าจะมีชะตากรรมที่ไปไม่รอด เหมือนกับกรณีตัวอย่างอย่างเช่นพรรคที่อดีตขุนทหารมานำทัพเองแล้วก็ไปไม่รอดอย่างพรรคสามัคคีธรรมในอดีตเป็นนายทหารรุ่นพี่นะจับความเคลื่อนไหวในพรรคเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีการประเมินแล้วว่าชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหากแม้ว่าจะผ่านช่วงของความเป็นความตายในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยโดยเฉพาะเดือนเมษาพฤษภาที่มันจะมีสารพัดสารเพมาอีลุงตุงนางปัญหาน้อยใหญ่มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ยหากว่าจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองหากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบเฉียบพลันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารหรือในพรรคร่วมรัฐบาลเกิดแตกคอกันเองในศึกซักฟอกอะไรก็ตามเนี่ยหรือแม้ว่าอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงที่เรายังไม่สามารถให้คำจำกัดความได้ในขณะนี้เนี่ย นักการเมืองมืออาชีพเนี่ยเขาต้อง play safe ไว้ตลอดเราจึงได้กลิ่นแล้วก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของนักการเมืองภายใต้การนำของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยคุณสมคิดเองก็ถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีภาพลักษณ์โดดเด่นแล้วก็อยู่ในระนาบที่เรียกว่าจะเสนอพร้อมที่จะเสนอตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปเนี่ย เขาก็ไปมีการไปทาบทามพูดคุยกับนักการเมืองเก่าในซีกพรรคไทยรักไทยเดิมที่เขาเคยคุ้นเคยสนิทกันด้วยเนี่ยมาก็หลายคนถูกทาบทามได้ยินได้ฟังมาว่ามีการทาบทามให้เตรียมมาร่วมกับพรรคการเมืองใหม่ที่คุณสมคิดจะจับมือกับทางอีกสองสอคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณสมศักดิ์เทพสุทิน แล้วก็กลุ่มก้อนวงวานว่านเครือที่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์จะไปเชื้อเชิญมาไม่ว่าจะเป็นสี่กุมารที่เชิญมาแล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ยังจะมีพวกนักคิดนักเขียนผู้ประกอบการเอกภาคเอกชนภาคธุรกิจที่คุณสมคิดก็มีศักยภาพในการรู้จักมี connection เนี่ยเอามาร่วมกันก็ในหนึ่งเนี่ยเป็นการ ทำทางเผื่อเหลือเผื่อขาดทำทางเอาไว้ว่าในขณะที่การเมืองปัจจุบันเนี่ยดูแล้วมันค่อนข้างจะเลอะเทอะแล้วก็ไม่เป็นไปแบบในรูปแบบที่คนอยากจะเห็นเท่าไหร่ซึ่งถ้าหากมันมีช่องที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นแล้วแล้วก็การที่ใครก็ตามมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ต้องไปอาศัยลมหายใจไม่ต้องไปอาศัยชายคาของใครอาศัยอยู่เนี่ยมันก็จะดีกว่าเพราะนั้น เราจึงเห็นว่าแม้แต่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เองเนี่ยก็ยังทำทางหาทางสำหรับตัวเองมีที่อยู่ที่ยืนเป็นของกลุ่มก้อนภายใต้การเคลื่อนในทางการเมืองของกลุ่มในนามสามสอแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะว่า สามสอเนี่ยจะสวิงไป ร่วมไม้ร่วมมือหรือจะไปจับขั้วกับขั้วการเมืองฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาหรือว่าฝ่ายสืบทอดคสช.หรือว่าฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งในทางการเมืองเนี่ยบอกได้เลยว่าการมีพรรคการเมืองเนี่ยประมาณหนึ่งไม่ต้องเป็นพรรคใหญ่เป็นพรรคเล็กหรือว่ามีสสอยู่ในกวนเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยก็ถือว่าเล่นการเมืองได้สบายๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดว่า หรือว่าการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาอุณหภูมิในทางการเมืองมันมีกลิ่นของความไม่ปกติเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดการเมืองแบบที่ไม่พึงประสงค์ได้ง่ายๆคือไม่ปิดประตูตายสำหรับการปฏิวัติรัฐประหารที่หลายๆคนยังเฝ้ามองแล้วก็เฝ้ากังวลไถ่ถามกันอยู่แต่ที่ชัดเจนในขณะนี้คือคุณสมคิดและกลุ่มสามสอเนี่ยจะพยายามตั้งพรรคการเมืองเป็นของตัวเองยังไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่จะไปนำเสนอให้เป็นพรรคการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือจะไปร่วมงานเป็นพรรคเดียวกันกับพรรคกลุ่มก้อนทางการเมืองที่อยู่ภายใต้การประสานงานการ control ของบิ๊กแดงผบ.ทบ.พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ที่มีการเคลื่อนไหวผ่านทางกลุ่มของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและคุณกรณ์จาติกวณิชที่ลาออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ หรือแม้แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งก็ไม่ได้เป็นแนวทางเดียวระยะหลังนี้ก็ไม่ได้มีความสนิทสนมคุ้นเคยอะไรกับทางคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ทั้งหลายทั้งปวงยังเป็นการเริ่มกระบวนการในการก่อบอร์ดตั้งพรรคการเมืองเพื่อที่จะเป็นเอาไว้เป็นช่องทางการเคลื่อนไหวของกลุ่มสามสอด้วยตัวเองก่อนแต่ในอนาคตถ้าหากมีการเอ่อเคลื่อนขบวนในทางการเมืองแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีการไป connection พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะกระโดดมาร่วมงานก็ไม่ได้ถือว่าประตูปิดตายสำหรับเส้นทางสายของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้ถ้าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังสามารถเอาตัวรอดนำพาเรือแป๊ะฝ่าคลื่นลมมรสุมไปได้ตลอดรอดฝั่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูนาหน้าหนึ่ง